เมืองกะลาบา โอ้ได้ปลาด้วยครับโอ้โหสุดยอด <coughs> อันนั้นเป็นลงเบ็ดใต้น้ำครับ ลาเบ็ดใต้น้ำ สุดยอดแปลกครับตัวก็แปลก อ๋อเสร็จพอดีเสร็จงางา อ่า นี่ครับปลาใหม่ๆนะครับ อ๋อเป็นปลาคล้ายๆกับปลา ปลาอ่อนปลาเนื้ออ่อนปลาอะไรเงี้ยครับปลาแบนๆครับรูปร่างแปลกๆอีกอันหนึ่งครับที่ อยากแนะนำให้ดูครับการลงเบ็ดใต้น้ำนะครับ ก็ ดูครับได้ปลาอะไรบ้าง พ่อแม่ลูกเลยนะ